สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์อีโมจิ Facebook กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับก็ให้เพื่อนๆจิ้มเข้าไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับหรือเพื่อนๆจะ search หาคำว่า KMM-TH ก็ได้นะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะ มีประกาศเด้งขึ้นมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราแวะมาอ่านประกาศกันสักครู่นะครับผมทางเว็บไซต์นะครับได้มีประกาศนะครับแจ้งอัปเดตบริการนะครับก็มีเหตุจำเป็นนะครับต้องปิดปรับปรุงบริการนะครับคอมเมนต์ Facebook ราคาถูกนะครับชั่วคราวนะครับเพื่ออัปเดตระบบนะครับแต่บริการอื่นก็ยังเปิดบริการให้ปกตินะครับผม ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับผมเมื่อเพื่อนลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยมองมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อจนถึงติดต่อแอดมินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มองมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับเปลี่ยนค่าเงินแล้วก็ตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินนะครับในช่องเขียวๆสำหรับยอดเงินด้านนี้ครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะครับเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะฮะ เพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับหรือจะกดที่ยอดเงินด้านบนเลยก็ได้นะฮะโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผมก็จะมี QR code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแอปสลีปนะครับชิปเล่อังเปา wallet นะครับคริปโตเคอเรนซี สำหรับแต่ละช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ มองมาที่ด้านขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับเป็นตารางอยู่ด้านนี้ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับ แล้วเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ กดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลยนะครับผม แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่ Facebook ด้านบนนะครับแล้วก็มาที่หมวดหมู่นะครับเลื่อนหาคำว่าไลค์โพสต์อีโมจินะครับ Facebook มาด้านล่างบริการนะครับผมก็จะมี อีโมจิให้เราเลือกนะครับผมแล้วก็จะมีรายละเอียด rate ราคาความเร็วที่ต่างกันไปนะครับเพื่อนๆลองอ่านแล้วเลือกกันได้เลยนะครับวันนี้ผมจะเลือกเป็นหัวใจอันแรกแล้วกันนะครับผมมาด้านล่างนะครับช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์ของโพสต์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อีโมจินะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดไลค์อีโมจิที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่30นะครับสูงสุดอยู่ที่ 10,000 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าโพสต์นะครับแต่ตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์อีโมจินะครับหัวใจอยู่ที่1นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้ามา copy link โพสต์นะครับ นำมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100แล้วกันนะครับเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับก็คลิกที่นี่ได้เลยนะครับผมออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับทางด้านขวามือจะเป็นสถานะออเดอร์นะครับขึ้นว่ารอดำเนินการทางด้านซ้ายมือครับจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกกันไปนะฮะ หรือถ้าหากเพื่อนๆต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับก็มาคลิกที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมในหน้านี้นะครับก็จะโชว์ ประวัติการกดออเดอร์ที่เราผ่านมาทั้งหมดเลยนะครับผมและถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับกดเข้ามาที่หน้าแรกหรือหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ มากดที่ติดต่อแอดมินนะครับผมเพื่อนๆก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่น กดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้านะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMMGH นะครับก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะกดมาที่แนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันนะครับ 5% นะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโพสต์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโพสต์นะครับมียอดไลค์โพสต์อีโมจินะครับหัวใจอยู่ที่1นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น7นะครับเพื่อนๆก็กำลังเพิ่มขึ้นมานะครับผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะกำลังค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับ มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดไลค์อีโมจิขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเดิมนะครับมีอยู่1นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น103แล้วนะครับผมเรากดกันไปที่100นะครับ ก็จะมียอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับ2ยอดนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับเป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับก็ชอบแถมกันมากๆเลยนะครับใจดี และในวันนี้นะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMGH ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะ ในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ